จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา ทำให้หลายบริษัทต้องปรับเปลี่ยนรูปแบบการทำงานมาเป็นแบบ Work from home โดยอาศัยเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการสื่อสาร ทั้งการแชร์ไฟล์งานบนระบบคลาวด์ในรูปแบบของ SharePoint หรือการใช้โปรแกรม Zoom เข้ามาช่วยในการสื่อสาร อย่างไรก็ตาม การเข้าถึงไฟล์ข้อมูลในบริษัทจำเป็นที่จะต้องมีความปลอดภัย ซึ่งเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยได้ก็คือระบบ VPN เพื่อให้มีการเข้ารหัสเครือข่ายข้อมูลในองค์กร ระบบ VPN คือระบบเครือข่ายส่วนตัวที่จะช่วยให้เจ้าของกิจการหรือพนักงานสามารถทำงานได้จากที่บ้าน โดยไม่จำเป็นต้องเข้าสำนักงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต ระบบดังกล่าวจะช่วยให้คุณสามารถใช้ทรัพยากรภายในบริษัทได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การเปิดไฟล์งานใน Server บริษัทจากที่บ้าน การเข้าโปรแกรมบัญชี การสั่งพิมพ์เอกสารมาที่เครื่องปรินเตอร์บริษัท สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งระบบ VPN เพียงติดต่อเข้ามาในตอนนี้เราคิดเพียงเดือนละ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งระบบ VPN นะครับ สามารถติดต่อผ่านทาง Facebook Hinetcomputer System หรือว่าโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง สอง สาม ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า เก้า หรืออีเมลมาที่ service at hinet dot co dot th.